ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกานะครับ พอที่จะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ วันนี้6 โมงแล้วจริงๆนะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศดีนะครับ เสียดายไปหน่อยฮะแสงแม่ง ทะลุทะลวงตา นะฮะ ก็วันนี้ได้เดินทางมาได้ประมาณ 30 นาทีได้แล้วนะครับ ก็ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับสำหรับ แต่ละคลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี โรงพักด้วยนะครับ บรรยากาศใช้ได้ครับ ตอนเช้าครับไม่ค่อยมีรถครับช่วงเสาร์อาทิตย์ เขาพักผ่อนกันนะฮะแต่เราไม่อยู่นิ่งนะฮะ เราเคลื่อนไหวตลอดเวลานะฮะ ไม่รีบนะฮะ บรรยากาศยังดีอยู่นะฮะดีมากเลย
กิโลเมตร หักเลี้ยวขวา
Navigator นะฮะสำหรับคนที่สนใจก็ ซื้อเอานะฮะ ไม่มีขายหรอกซื้อเอาเองนะฮะ อย่างดีฮะ แป๊บนึงฮะ เพลงอะไรอะน่าโหลดเล่นเอ้ยน่าโหลดฟังยามัดญาติเลย โอ้ตอนนี้เลยโรงเรียนมาแล้วนะครับโรงเรียนเรานะครับเรียนเอ้ยไม่ใช่ดิเลยมาตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ย สุดยอดมากนะฮะ เราไปเจอกันคลิปหน้าครับบายครับรู้สึกว่าเราจะติด